ใครคือต้นคิดที่ทำให้โจโฉนั้นจะต้องย้ายเมืองหลวง คำตอบนี้สามารถตอบได้เพราะมีร่องรอยในทางการเจรจาระหว่างโจโฉกับบุคคลคนหนึ่ง สวัสดีครับผมอาจารย์มิกซ์ ดร.ณัฐกฤต เปาอินกับรายการ Samkok Insight MINIpodcast จะมาวิเคราะห์ว่าการย้ายเมืองหลวงของสมุหนายกแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกอย่างโจโฉเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่โจโฉนั้นสามารถที่จะเข้าช่วยองค์ฮ่องเต้พระเจ้าเฮียนเต้ได้จากการควบคุมตัวของลิฉุยและกุยกีซึ่งเป็นลูกน้องเก่านะของต่างโต๊ะเมื่อโจโฉสามารถช่วยองค์เทพบุตรได้โจโฉ ก็ตัดสินใจว่าจะตั้งรกรากต่อไปที่พระนครลกเอียงซึ่งเป็นพระนครเดิมมาเป็นร้อยๆปีนะครับอยู่มาวันหนึ่งโจโฉนั้นได้มีโอกาสเห็นชายผู้หนึ่งที่ดูสง่างามและเป็นขุนนางฝ่ายบุญที่เก่งโจโฉเห็นว่าคนนี้มีความรู้ความสามารถเพราะได้เคยคุยและหารือข้อราชการอยู่บ้างคนนั้นชื่อว่าตังเจียวเพราะนั้นผมตอบก่อนเลยว่าตังเจียวนี่แหละครับคือบุคคลที่เสนอให้โจโฉย้ายเมืองหลวงโจโฉได้พูดคุยกับตังเจียวและเห็นว่าการที่โจโฉนั้นสามารถช่วยพระเจ้าเฮียนเต้จากเงื้อมือของทรราชและบรรดาพวกโจรในคราบขุนนางได้อย่างลิฉุยและกุยกีการที่จะตั้งรกรากต่อไปเห็นว่าจะไม่ราบรื่นเหตุก็เพราะว่าโจโฉทำคุณความดีเพื่อราชวงศ์ฮั่นแต่จะมีขุนนางหลายคนที่จะปาดหน้าเค้กอิจฉาริษยาโจโฉและเข้ามาอยู่แทนที่ตำแหน่งของโจโฉเป็นแน่แท้เพราะเมืองลกเอียงนั้นเป็นเมืองหลวงมาอย่างยาวนานย่อมมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลจำนวนมากที่วางสายเอาไว้อย่างรากฝังลึกแต่โจโฉเป็นคนใหม่แน่นอนว่ามีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบแต่การจะเป็นใหญ่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนชอบหรือคนไม่ชอบแต่จะต้องมีความได้เปรียบในทางอำนาจตั้งเจียวจึงได้เสนอให้โจโฉนั้นย้ายเมืองหลวงไปที่พระนครฮูโตเพื่อ set zero และเริ่มต้นใหม่เมืองฮูโตนั้นเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ข้าวปลาอาหารก็พรั่งพร้อมเส้นทางสัญจรไปเมืองอื่นก็สะดวกแถมเมืองข้างเคียงอย่างเมืองโลเอียงก็เป็นเมืองที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันสามารถใช้เป็นที่มั่นทางการทำมาหากินเกษตรกรก็จะสบายเพราะฉะนั้นนี่คือคำแนะนำของตังเจียวที่มีต่อโจโฉจริงๆแล้วโจโฉเนี่ยก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะย้ายเมืองหลวงตั้งแต่ต้นนะครับแต่ว่าตัวโจโฉเองก็ได้มีโอกาสคุยกับที่ปรึกษาที่สนิทของตัวเองอย่างซุนฮกเช่นเดียวกันซุนฮกก็เป็นอีกคนหนึ่งฮะที่เห็นว่าการย้ายเมืองหลวงนั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่ซุนฮกไม่ได้มองเฉพาะในประเด็นที่ตังเจียวมองก็คือเรื่องของทางการเมืองซุนฮกนั้นมองไปทางเรื่องของการพยากรณ์ซึ่งตรงนี้ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังซุนฮกบอกว่าอันตัวราชวงศ์ฮั่นตะวันออกนั้นเป็นธาตุไฟโจโฉนั้นเป็นธาตุดินเมืองฮูโตนั้นธาตุดินเป็นใหญ่ธาตุไฟเป็นรองหากโจโฉนั้นย้ายไปอยู่ที่เมืองฮูโตแล้วไซย่อมดีต่อโจโฉเพราะว่าไฟให้กำเนิดดินและดินอย่างโจโฉก็เปรียบเสมือนต้นไม้ที่กำลังจะผลิดอกออกผลจะได้เป็นใหญ่อย่างแน่นอนคำพูดของตังเจียวและคำพูดของ ซุนฮกนั้นทำให้โจโฉตัดสินใจครับตัดสินใจที่จะย้ายเมืองหลวงและอัญเชิญเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้ย้ายจากพระนครลกเอียงไปตั้งพระนครใหม่ที่เมืองหูโตครับ